ซื้อที่ดินและโครงการบ้านจัดสรรบรรดาสวนสาธารณะสระว่ายน้ำถนนหนทางดันไม่ตรงปกทางกฎหมายผู้ที่เข้าไปซื้อนี่สามารถฟ้องเรียกร้องได้ขนาดไหนก็ถือเป็นอีกปัญหาหนึ่งนะฮะที่บรรดาผู้ไปซื้อบ้านจัดสรรซื้อบ้านตามโครงการเวลาอ่านโครงการอ่านแผ่นพับโบชัวบอกให้วิเศษสมาลามีสระว่ายน้ำมีถนนมีสวนสาธารณะสวนเด็กเล่นต่างๆทีนี้พอเข้าไปซื้อจริงดันปรากฏว่าบอกให้ไม่มีนะสวนสาธารณะก็ไม่มีสระว่ายน้ำก็ไม่เห็นแถมวันดีคืนดีบอกมีคนมาทำอยู่แต่เป็นของเจ้าของรายอื่นเก็บค่าบริการฉิบเฮ้ยอย่างนี้ที่โฆษณาขายมันไม่ตรงปกเราทำยังไงปัญหาจึงมีการสอบถามเข้ามาว่าพี่ตรงนี้ที่เขาสัญญาว่าจะมีสวนสาธารณะเราสามารถฟ้องเรียกร้องได้ไหมสระว่ายน้ำสามารถฟ้องเรียกร้องได้ไหมหรือกรณีมีคนมาอยู่ในตำแหน่งที่ที่เขาบอกว่าจะเป็นที่สาธารณะหรือจะเป็นสระว่ายน้ำเป็นถนนเราสามารถที่จะไปฟ้องเรียกร้องเอาคืนได้ไหมหรือบางครั้งบอกเป็นประเภทสร้างบ้านขวางถนนไว้เลยบอกให้เอาแล้วยึดและมีชื่อเป็นเจ้าของของผู้จัดสรรก็เอาไปขายต่อคนซื้อใหม่บอกเป็นเจ้าของตามโฉนดถูกต้องฟ้องรื้อถอนเอาคืนได้ไหมและกรณีว่าในส่วนของการที่ยังเป็นชื่อคนใหม่สามารถฟ้องเอากลับมาเป็นของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรได้จริงเหรอตรงนี้นะฮะถ้าเรามามองดูในส่วนของหลักของกฎหมายให้ดีจะพบว่าในส่วนของกฎหมายก็มีกำหนดไว้ในเรื่องนี้เยอะนะฮะทั้งเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะซึ่งมาตราสิบเอ็ดผู้พรบคุ้มครองผู้บริโภคสองห้าห้าหนึ่งมาตราสิบเอ็ดก็กำหนดว่าผู้ประกอบการต้องปฏิบัติตามข้อตกลงที่ให้ไว้กับผู้บริโภคหรือแม้กระทั่งพรบการจัดสรรที่ดินสองห้าสี่สามมาตราสามสิบสามเขากำหนดว่าเมื่อได้รับอนุญาตให้จัดสรรแล้วห้ามไม่ให้ผู้จัดสรรที่ดินทำนิติกรรมกับบุคคลใดอันเป็นการก่อให้เกิดภาระผูกพันแก่ที่ดินอันเป็นสาธารณูปโภคและที่ดินที่ใช้เพื่อบริการสาธารณะเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการหรือมาตราสี่สิบสี่วงเล็บหนึ่งนะฮะเขาก็ยังมีการบอกว่าผู้จัดสรรที่ดินจะพ้นจากหน้าที่ต่อเมื่อมีการอาดำเนินการภายหลังระยะเวลาที่กำหนดไว้คือส่งมอบให้แก่นิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรนะฮะและข้อหนึ่งผู้ซื้อที่ดินจัดสรรจะจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรตามพระราชบัญญัตินี้หรือนิติบุคคลตามกฎหมายอื่นเพื่อรับโอนทรัพย์ดังกล่าวไปจัดสรรนะครับนอกจากนี้บรรดาสาธารณูปโภคบริการสาธารณะผู้จัดสรรจะต้องที่จัดให้มีขึ้นจะต้องดูแลรักษานะครับและให้ตกเป็นภาระจำยอมเพื่อสาธารณะแก่ที่ดินที่จัดสรร นอกจากนั้นตามมาตรา สี่สิบสี่ วงเล็บสอง ก็บอกว่าเมื่อมีการจัดตั้งนิติบุคคลแล้ว คุณจะต้องมีการโอนให้กับนิติบุคคลและดูแลรักษาตามพรบจัดสรรที่ดิน สองห้าสี่สาม นั่นก็หมายถึงว่ากรณีว่าเรามีการไปซื้อบ้านโครงการ และในบรรดาแผ่นพับหรือโฆษณาขายของโครงการมีการโฆษณาว่าจะมีสาธารณะ มีสาธารณูปโภค มีบริการต่างๆเหล่านี้ตรงไหนตำแหน่งไหนเขาจะมีโครงการมีผังให้ เมื่อมีแล้วต้องถือว่าตรงนั้น เป็นส่วนหนึ่งของสัญญาจะซื้อจะขาย ซึ่งผู้ประกอบการจะต้องปฏิบัติตามสัญญาดังกล่าวนะฮะ นอกจากนั้นบริการสาธารณะดังกล่าวยังถือว่าเป็นส่วนหนึ่งตามข้อตกลงของพรบจัดสรรที่ดิน สองห้าสี่สาม ซึ่งจะถือเป็นภาระจำยอมแก่ที่ดินจัดสรรทันที เพราะว่าคุณเจตนาดำเนินการที่จะจัดสรรที่ดินและระบุว่าตรงนี้จะให้เป็นสาธารณะ นะหรือเป็นเพื่อการสาธารณูปโภค ต้องถือว่าตรงนั้นได้จัดสร้างขึ้นเพื่อให้เป็นสาธารณูปโภคหรือบริการสาธารณะ เราจะเอาไปดำเนินการอย่างอื่นไม่ได้แม้ว่าชื่อตรงนั้นจะเป็นชื่อของผู้จัดสรรนะโฉนดจะเป็นชื่อผู้จัดสรรบอกเฮ้ยเอาไปขายต่อชิบโฉนดมีการขายขายฝากนะฮะไอคนที่ซื้อใหม่ก็เอามาสร้างบ้านบอกเฮ้ยแล้วแผ่นพับโครงการที่โฆษณาขายกูตรงเนี้ย มันทำมาเพื่ออะไรมันไม่ตรงปกนะฮะ ตรงนี้ถ้ามองตามกฎหมายก็จะถือว่าการซื้อขายหรือเอาไปขายต่อเป็นการฝ่าฝืนมาตรา สามสิบสาม ซึ่งห้ามไม่ให้มีการทำนิติกรรมใดอันเป็นการ ฝ่าฝืนภาระจำยอมนะฮะ มาตรา สามสิบสาม เขาบอกว่าเมื่อได้รับอนุญาตแล้วห้ามไม่ให้ผู้จัดสรรทำนิติกรรมกับบุคคลใดอันเป็นการก่อให้เกิดภาระผูกพันแก่ที่ดินอันเป็นสาธารณูปโภค นั่นก็คือถ้ากรณีคุณไปทำสัญญาซื้อขายกับคนนอกถือว่าฝ่าฝืนต่อข้อกฎหมายที่กำหนดไว้จะถือว่าเป็นโมฆะตามมาตรา หนึ่งห้าศูนย์ นิติกรรมใดนะเป็นการกระทำโดยฝ่าฝืนต่อข้อกฎหมาย อ่าหรือศีลธรรมอันดีเหล่านี้ถือว่าตกเป็นโมฆะทั้งสิ้น ตรงนี้ถือว่าเป็นกฎหมายที่เกี่ยวด้วยความสงบนะเมื่อพรบจัดสรรกำหนดว่าห้ามไม่ให้ผู้จัดสรรไปทำนิติกรรมใดอันเป็นการก่อภาระแก่สาธารณูปโภค นิติกรรมที่ขายต่อเป็นชื่อผู้จัดสรรก็ช่างเอาไปขายต่อเอาไปขายฝากจำนำจำนองตกเป็นโมฆะทั้งสิ้นเป็นนิติกรรมที่เกิดจากการฝ่าฝืนต่อข้อห้ามตามพรบจัดสรร นั่นก็คือผู้ที่ไปซื้อบ้านจัดสรรซื้อบ้านโครงการเป็นเจ้าของบ้านนะฮะสามารถแจ้งไปที่นิติบุคคลให้สามารถฟ้องเพื่อบังคับให้เจ้าของรายนี้ส่งมอบที่ดินกลับมาเป็นของที่ดินของหมู่บ้านจัดสรรได้และฟ้องขับไล่ห้ามยุ่งเกี่ยวได้เลยทันที ในเรื่องนี้มีฎีกากำหนดไว้นะฮะเป็นฎีกาปีล่าสุดเลยปีหกหก นะได้กำหนดไว้เป็นฎีกาที่ หนึ่งหนึ่งหกห้าทับสองห้าหกหก ที่ประชุมใหญ่ด้วย นะครับที่ดินพิพาททั้งสองแปลงที่ปรากฏในแผนผังโครงการที่ได้รับอนุญาตให้ทำการจัดสรรเป็นที่ดินจัดให้มีขึ้นสำหรับสาธารณูปโภคหรือที่ดินที่ใช้เพื่อบริการสาธารณะให้ผู้ซื้อที่ดินจัดสรรโครงการได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันแม้จะไม่ได้มีการจดแจ้งให้ปรากฏในโฉนดทั้งสองแปลงว่าเป็นที่ดินที่กันไว้เพื่อสาธารณูปโภคหรือใช้บริการสาธารณะดังเช่นที่ดินสำหรับสาธารณูปโภคอย่างอื่นก็ไม่ทำให้ที่ดินพิพาททั้งสองแปลงไม่เป็นที่สำหรับสาธารณูปโภค โดยถือว่าข้อความในแผนภาพโฆษณาและแผนผังโครงการที่จำเลยที่หนึ่งใช้ประกอบในการประชาสัมพันธ์เสนอขายที่ดินจัดสรรเป็นส่วนหนึ่งของสัญญาจะซื้อจะขายระหว่างจำเลยร่วมที่หนึ่งกับผู้ซื้อที่ดินจัดสรรตามพรบวิธีพิจารณาความผู้บริโภคสองห้าห้าหนึ่งมาตราสิบเอ็ดที่จำเลยที่หนึ่งต้องปฏิบัติตามโดยดำเนินการจัดให้มีสาธารณูปโภคและบริการสาธารณะตามที่ได้โฆษณาพรรณนาไว้และถือว่าที่ดินพิพาททั้งสองแปลงรวมทั้งสระว่ายน้ำและสวนหย่อมที่ได้จัดทำขึ้นบนที่ดินพิพาทเป็นสาธารณูปโภคและตกอยู่ในภาระจำยอมแก่ที่ดินที่จัดสรรตามพรบจัดสรรสองห้าสี่สามมาตราสี่สิบสามวรรคหนึ่ง เมื่อมีการจัดตั้งนิติบุคคลแล้วผู้จัดสรรที่ดินต้องโอนที่ดินดังกล่าวให้เป็นสาธารณูปโภคแก่นิติบุคคลหมู่บ้านที่ได้ดำเนินการจัดตั้งขึ้น นะครับตามพรบสองห้าสี่สามมาตราสี่สิบสี่วงเล็บหนึ่งหรือหากไม่มีการตั้งนิติบุคคลผู้จัดสรรต้องเป็นผู้ดำเนินการอย่างใดเพื่อบำรุงรักษาตามพรบจัดสรรที่ดินมาตราสี่สิบสี่วงเล็บสองประการหนึ่งการที่ผู้จัดสรรที่ดินโอนที่ดินอันเป็นสาธารณูปโภคหรือที่ดินเพื่อสาธารณะไปยังผู้อื่นจึงเป็นการทำนิติกรรมที่ไม่อาจกระทำได้ตามพรบมาตราสองห้าสี่สามมาตราสามสิบสาม การซื้อขายที่ดินพิพาททั้งสองแปลงที่กันไว้เพื่อสาธารณูปโภคระหว่างจำเลยร่วมที่หนึ่งกับจำเลยที่สองการขายฝากระหว่างจำเลยร่วมที่สองกับโจทก์และการซื้อขายที่ดินระหว่างจำเลยร่วมที่หนึ่งกับโจทก์โดยไม่ได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการเป็นนิติกรรมที่มีวัตถุประสงค์ต้องห้ามชัดแจ้งตกเป็นโมฆะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งห้าศูนย์ โจทก์ซื้อดินที่ดินพิพาททั้งสองแปลงจากจำเลยร่วมทั้งสองไปโดยไม่สุจริตเพราะรู้อยู่ว่าเป็นที่ดินสำหรับจัดทำสาธารณูปโภคหรือที่ดินที่ใช้เพื่อสาธารณะต้องเพิกถอนการจดทะเบียนขายที่ดินพิพาททั้งสองแปลงเมื่อจำเลยจดทะเบียนจัดตั้งนิติบุคคลการจัดสรรโดยชอบแล้วจำเลยร่วมที่หนึ่งในฐานะผู้จัดสรรต้องจดทะเบียนโอนที่ดินพิพาททั้งสองแปลงอันเป็นสาธารณูปโภคแก่จำเลยให้ไปจัดการดูแลรักษาโจทก์จึงไม่มีสิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องในที่ดินพิพาททั้งสองแปลงต่อไป เห็นไหมครับก็ต้องถือว่าถ้ากรณีว่าเราไปซื้อบ้านในโครงการบ้านจัดสรรมีแผนผังมีโครงการมีแผนพับโฆษณาว่าจุดไหนตำแหน่งไหน จะเป็นที่สาธารณะหรือสาธารณูปโภค หรือเป็นบริการสาธารณะ ตรงนั้นจะถือเป็นส่วนหนึ่งของสัญญานะฮะ ถ้าผู้จัดสรรเอาไปขายต่อคนอื่น คนที่มาอยู่ตรงนั้นถือว่าไม่ชอบ นิติกรรมต่างๆ จะถือเป็นโมฆะทันที ดังนั้นตรวจสอบให้ดีนะฮะ ถ้าซื้อโครงการไหนกำหนดไว้ว่าจะทำอะไรไว้ ต้องทำตามใครเข้ามาอยู่ฟ้องขับไล่ และฟ้องเรียกเข้าไปเป็นของนิติบุคคลหมู่บ้านได้ทันที